จ้า
สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับ ก็
วันนี้ขนมจีนแกงเขียวหวานเป็นยังไงบ้างคะอร่อยไหมคะ FC ลุงจัมมี่นะคะ
ก็วันที่ 16
จิมมี่ค่ะ
อ๋อกำนันจิมเหรอคะกำนันจัมมี่
ค่ะ
แล้วจำได้ไหมล่ะ FC ชื่ออะไร
ชื่อรัชนีค่ะ
เอารัชนีอีกแล้วมีแต่คนหน้าตาดีแท้รัชนีนี่
เออนั่นแหละ
รัชนีนี่
มาจากกรุงเทพค่ะ
จ้า
ครับผมก็จะมา
เป็นยังไงแม่อร่อยก็ว่ากันได้นะคะ
อร่อยอร่อยจงไว้ให้ลูกชายผมอยู่บ่
เก็บไว้ยังไงล่ะค่ะหมดเลยค่ะไม่เหลือ
เห็นบ่
เลย
เห็นไหมนี่
ลูกชาย
เห็นไหมนี่
แล้วป้าจะ
เห็นไหม
ซื้ออะไรกับแม่ผู้ใหญ่คะอ่ะ
ป้าตาจะสั่งซื้อหัวหมูกับหางหมูนะคะ
โอเคค่ะหัวหมูกับหางหมู
จ้าแล้วก็ปลาดุก50ตัว
ปลาดุก50 ตัว
ปลาดุกย่าง50ตัว แล้วก็ขนมจีน20 โลนะคะ
จ้าเดี๋ยวจะรับออเดอร์นะคะ
จ้าแล้วก็มาคิดทีเดียวเลยนะคะ
จ้าจ้าจ้า
จ้า
เดนมาร์ก
ประเทศเดนมาร์กค่ะ
นี่ไงเขาบอกอยู่เดนมาร์ก
แม่ยูกิ
มิยูกินะคะ
เดนมาร์ก
เข้าใจแน่
จ้า
มิยูกิ
บ่แม่นคนละคน
แม่
บ่แม่นคนญี่ปุ่น
อันนั้นของญี่ปุ่นนะ
สำหรับไลฟ์ขอลง
คนละคน
ขอไลฟ์
คนละคน
ไลฟ์ไลฟ์
คนละคนค่ะ
ไม่ใช่เป็นตุ้ย
ไลฟ์ขอลงนะครับไลฟ์ขอลงนะครับโอเคครับขอไลฟ์ขอลงนะครับ
ตุ้ยบัตโต้ตุ้ยบันกะเลียนี่มัน
อยากจะจำบ่ได้คือป้าโตนะ
คนละยูกิคนละกิ
ใช่มันสับสนนะคะ
อันนี้จากเดนมาร์ก
ตาโตเราจะได้กินของดีอีกแล้ว
โอเคค่ะป้า
ใส่แมสหน่อย
เดี๋ยวจะไปร่วมงานเพน
จ้าร่วมงานเทนะคะทุกท่านเลยนะคะ
เชิญทุกท่านจ้า
กดไลค์กดแชร์ให้ยายซอกกอก
แล้วจะใส่ให้ยายซอด้วยเหรอคะ
ใส่กล้องเจ้า
ยังไม่มี
มีแต่ช่องโทรศัพท์ไม่อยู่
ได้เท่าไหร่รู้ไหม100พอดีเลยค่ะ
โอ้
ได้100พอดีเลย
101
จ้า100เดี๋ยว กดที่ไรคนเขาก็ขำกิ้ง
อะไรไปบ้างไอ้คุณเออนุวัฒน์ถามนะคะ
ขายใหม่ขายใหม่
การทำกับข้าวเหรอจ๊ะ
จ้า วันที่16นี้ค่ะ
ถ่ายทำกันถ่ายค่ะถ้าอยู่เข้าไปดูนะ ถ่ายเมื่อ2 เดือนที่แล้วคุณรัชนีกับพี่อ๋อถ่ายให้
เดี๋ยวถ่ายให้
เมื่อ2 เดือนที่แล้วมันยังไม่รู้เลยลง
ไม่ลงอะไรเลย
หรือยัง
จากนั้นมาไม่ลงอะไรเลย
ใช่ประมาณนั้นแหละ
ไม่มีโทรศัพท์หายตั้งนานแล้ว
จากนั่นแหละ
แล้วซื้อใหม่นี่ก็ใช้ไม่ได้เหรอ
ซื้อใหม่เลยบอกว่าเจ้าคุณน่ะ เอาไปใส่ถังน้ำแข็ง
เอาเจ้าคุณเอาโทรศัพท์
ก็ เขาเห็น
ไปใส่ถังน้ำแข็ง
แดนเดอร์น่ะเขาเอา
ขอบคุณนะคะที่รับชมกันค่ะจบแค่นี้ก่อนนะคะ
ใส่ถังน้ำแข็งโทรศัพท์เขาน่ะ
คลิปนะคะ
เขาก็เลยไปลักเอาของเจ้านะไปใส่ตอนไหนก็ไม่รู้ เขาไปใส่ถังน้ำแข็งน็อกเลยค่ะถ่ายก็ไม่ได้ เราจะว่าก็ว่าไม่ได้ เพราะว่าเราไม่เห็นตอนเอาไปแช่ หลังจากเห็นไปตอนที่เอาออกมาแล้ว ก็เลยบอกแค่ว่าของเรามัน3,000
ก็ส่งมาแล้ว
เขากี่พัน
วัดข้าวคนไว้ครับ
จะไปกันได้ยังไง
แต่ว่าผมหาโทรไม่ได้
ธวัชชัยเหรอธนวัฒน์หรือเปล่า
ไม่ธวัชชัย
สารวัตรไก่
ป้าซอคะแม่ผู้ใหญ่ขอถามอีก
จ้าถามได้เลยจ้า
เห็นจักรยานอยู่บ้านโพธิบ่จ้า
จักรยานใครเหรอคะ
แม่ผู้ใหญ่เอามาทิ้งไว้นานแล้วพ่อผู้ใหญ่ถามหลายวันแล้ว
มีแต่ว่าไม่รู้ของใครป้าซอไม่รู้ว่าเป็นของใครอยู่หลังบ้านนะคะ
เดี๋ยวจะไปหีบเอา
จ้าไปดีเอาเลยนะไม่รู้ของใครค่ะ เห็นตั้งนานแล้วค่ะ
แต่แม่ผู้ใหญ่ลืม
จะครึ่งเดือนแล้วละมั้ง
ใช่ค่ะมาแล้วพ่อผู้ใหญ่ว่าจักรยานเราหายไปไหน ออกบอกว่าเอาไปไว้บ้านโพธิ
ใช่ ตั้งแต่เขาย้ายบ้านมาใหม่
ใช่ค่ะหนูว่ามาตั้งนานแล้วกำลังคิดได้นี่
ๆอะไรไปเอาได้เลยนะคะ อยู่บ้านหลังนู้น
จ้ะตกลงของแม่ผู้ใหญ่ตกลงของแม่ผู้ใหญ่เองค่ะจักรยานเราเป็นเดือนแล้ว
จ้า แล้วจะลืมไปเอานะคะ
จ้า ตามไปค่ะ
จ้าตามไปเลยค่ะ
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศนะครับป้ากรนะครับก็ได้มาบอกนะครับว่า
จ้า
ว่าป้าวันที่ 16 มีอะไรนะครับ
ทำบุญบ้านค่ะ
ทำบุญบ้านนะครับ
จัดงานวันเกิดจ้า
อ๋อครับผม
แม่กิ๊กกี้ป้า
ของแม่อะไรนะครับ ของแม่อะไร
คนดังที่สุดแล้วตอนนี้
ของพี่นาของพี่นาจ้า FC ของบ่าวต้นแม่ยุกิค่ะ
บัตรช่องผู้อื่นน่ะนะอ่านซื้อถือวัดของเฮาน่ะจัมมี่
จัมมี่
จิมมี่ค่ะ ลุงจิมมี่ กำนันจิมมี่ค่ะ
แล้ววันนี้ให้เหลือไว้ให้ลูกชายค่อยก็ไม่ได้อีก
ไม่เหลือเลยค่ะวันนี้
มัน
ข้าวหมดนะคะ
ค่ะป้า
จ้า
อร่อยจริงๆจนมันนี่ไม่เหลือเนาะ
จ้าไม่ต้องไปนะคะ วันนี้กับข้าวป้าซอหมดทุกอย่างแล้ว
วันหลังต้องทำสัญญา
นะคะ สัญญาไม่เป็นสัญญาเหรอ
ครับวันนี้ไม่ใช่
มันไม่ใช่เลยแล้วเลิกจะหุงก็กลัวไม่มีคน
จุงไว้ให้ลูกชายหน่อยหน่อยนึงจ้า
ก็กลัวไม่มีคนเหรอ
ใช่เพราะมันมืดแล้วของป้าคำสายกล่องสุดท้าย
โห
จะหมดแล้วนะคะ วันนี้ไม่ต้องไปหาป้าซอนะคะ
วันนี้ไม่ต้องไปหาป้าซอนะครับ
จ้า
ห้ามไปนะครับ
จ้าไม่มีอะไร
อย่าไป
อย่าไปนะคะ
อย่าไปนะครับ
จ้าขอบคุณนะคะป้าซอไปแล้วนะคะ
เรายังไม่กินข้าวก็มาม่าเป็นที่ตั้ง
มาป้าไปนะคะ
เอ้ยฝากท้องกับมาม่า
ฝากท้องกับมาม่า
นี่นะครับก็ป้าซอนะครับก็มาบอกนะครับ ว่าจะทำบุญบ้านวันที่ 16 ที่จะถึงนี้นะคะนะครับ แล้วก็จะมี FC นะครับก็มาเหมือนกับว่า ทำบุญวันเกิดด้วยนะครับ
หรือว่าข้างในครับไปภาพบ้านหรือเปล่า ยินดีต้อนรับจุดเด่นมาร์กนะ โอ้นี่ จุดป้ายนี้ประมาณ9 เดือนนะครับนี่ เพิ่งได้เห็นตัวจริง
ให้เรา
เสียงจริง
ให้เราเรื่องที่ว่าตัวชนชาวบ้านปลูกอะไรนะ
ต้อนรับ
กัญชาครับ กัญชาของ เดี๋ยวผมจะมาหาผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ลงทำเป็นวิสาหกิจชุมชน
ครับผม
ดูเสื้อเขาดิดูปกเสื้อเขาดิคืออะไรครับ
นี่ใบกัญชาเลยครับผม นี่ครับ
วิสาหกิจชุมชนเขาทำ
ครับผม
เฉพาะ ต้นรากใบนะ
ครับ
ใช้ได้เลย แต่ว่าต้อง ถูกต้องปลูกถูกต้องตามกฎหมาย
ครับผม
เอามาเราก็มาทำของแซ่บกกอกเนี่ย ทุกเมนูใส่ใบทั้งหมด
ผมว่าตอนนี้อย่าพึ่งเลยดีกว่าครับ
ไม่ต่อไปมัน5-6 เดือน
ไม่ยังครับยังครับ ขออีกสัก2 ปีครับ
2 ปีนะ เอา
มาให้ผมดูหน่อยครับ
น่าสนใจ
นะครับคุยเรื่องป้ายดีกว่านะครับ
เอาคุยเรื่องป้ายคุยเรื่องป้าย
เรื่องกัญชาอย่าพึ่งนะครับ
ผมไปเซ็นมาแล้วเมื่อวานนี้ที่กระทรวงสาธารณสุข
อันนี้ต้องคุยกับผู้ใหญ่นะครับ
31วิสาหกิจชุมชนทำที่อำเภอภูพาน
ครับ
แล้วก็ที่นาอ้อยของผมชุมชนนาอ้อยเนี่ยที่วัดท่าใหญ่ๆข้างเข้าวัดเนี่ย
ครับท่านตอนนี้มีอีกโครงการหนึ่งมาลงเหมือนกันแบบเดียวกันเนี่ยที่ว่า15,000นะครับ
โครงการอะไรเอ่ยโครงการอะไร
ทั้งประเทศมัน300-400วิสาหกิจชุมชนเนี่ยนะ
นะครับนั่นแหละเห็นเขามาลงแล้ว
ประมาณ31
โลละแค่นั้นโหผมว่า
วาลิศ
ครับ
ภูพานเยอะ อำเภอเมืองผมได้บ้านนาอ้อยบ้านเดียว ของผม
โอ้โหครับครับ
ที่ดินไม่มีเอกสารสิทธิ์ทำได้เหรอ
อะไรครับ
ถ้าที่ดินไม่มีเอกสารสิทธิ์
ก็ถ้าเป็นครอบครองได้ครับเป็นผู้ใช้สิทธิ์ครอบครองไง ผมได้สปกอยู่เพชรบุรีผมจะให้ทำได้เลย
ที่นี่ไม่มีสปกนะ
อ๋อ
มันมีเอกสารอะไรนะ
ไม่มีเอกสารอะไรเลย
นส3อะไร
อยู่นี่อยู่ไม่มีนี่อยู่สกลนี่ก็อยู่สกล ก็เลยถามให้ความรู้ ไม่มีเอกสารสิทธิ์อะไรเลยทำได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ว้าย
ที่ประตูที่นี่
น่า
เลยครับ
โอ้ยหมด
แต่ไม่เป็นไร
ประตูเลย
เป็นความรู้เนาะ
ครับผมเป็นความรู้
มาให้ความรู้เราแล้วก็เป็นคนที่ทำป้ายนะครับมันทำป้ายคุณดันมายินดีต้อนรับมาให้
ผมรุ่นแรกเลยที่
รุ่นแรก
แฟนคลับที่
ครับ
เสนอเรื่องกฎหมายที่ว่ากันแล้ว ว่า เตือนไงเตือน คนว่ากันไปมันก็ มาแวะ2-3 ครั้งก็มาเจอลุงตลอด
ครับ นี่สี่รุ่นแรกๆนะทำป้ายมาให้เลยนะนี่
รุ่นแรก
รุ่นแรกเลย
ผมทำก็รูปถ่ายรูปสวยๆผมก็แต่งก็ส่งเข้าเฟซบุ๊ก ก็มาเอ้ายังอยู่ตัวนี้รูปยัง
ครับ
วันนี้แวะมาเหรอคะแวะผ่านมาเหรอคะ
ครับ ความมาจากกรุงเทพเมื่อวานไปเซ็นเรื่องกัญชาที่กระทรวงสาธารณสุขนะครับ เดี๋ยวจนผู้ใหญ่บ้านทำปกครองจุดหนึ่งเพราะว่าพื้นที่ภูพานมันจะได้ราคาดี
ครับ
เพราะต้นไอ้กัญชาหางกระรอกภูพานมัน เทือกภูเขาภูพานทั้งหมดเนี่ย กิโลละ 3-4 หมื่นมันจะได้ 5-6 หมื่น
อ๋อครับผมอ๋อ
ก็เหมือนถ้าเป็นทุเรียนก็ทุเรียน ภูเขาไฟอะไร
ภูเขาไฟ
เย็นหรือไง
ไม่มัน
เลยเป็น
อากาศมันแล้วก็ความสูงของ
มวลอากาศ
คลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ